มามาฮนานะคะ
อ่ะมาเลยค่ะ วันนี้คุณหมอจะมาทำงานเปิดคลินิกแล้วนะคะ
นี่อันดานะ
โอเคค่ะ จอดรถค่ะ โอ้โห ดึงเบรกมือด้วย โอเค อ่ะ คุณหมอเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ใส่ชุดคุณหมอได้เลยค่ะ อ๋อ อันนี้มา reset เอ่อ เครื่องคิดเงินไปก่อนเลยเหรอคะ โอเค อ่า โอเค อ่ะ ไปหยิบชุดหมอมาใส่ได้แล้วค่ะ
นะ
คุณดาไปหยิบชุดหมอ <laughs> ไปหยิบชุดหมอมาใส่ได้เลยค่ะ
นี่ไง
อ่ะ เดี๋ยว โอเค อ่ะ ไปหยิบชุดหมอมาเลยค่ะ ดึงแค่เสื้อพอค่ะลูก โอเค ดึงข้างเดียว อ่ะ ได้ไหม
ลุงให้หน่อย
อ่า คุณหมอก็แต่งชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอแต่งชุดน่ารักมากเลยค่ะ นี่ชุดกาวคุณหมอนะคะ สีสัน colorful คนไข้ที่มารักษาจะได้ไม่กลัวคุณหมอนะคะ อ่ะ คุณหมอจัดเตรียมของได้เลยค่ะ มีอะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ อธิบายทีละชิ้น
นี่ตรวจน้ำเท้า
อ่า อันนี้ที่ตรวจเลยนะคะ
ตรวจท้องค่ะ
ตรวจท้อง โอเค
นี่ค่ะมีเขียนไว้ค่ะ
เหรอคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ
นี่ไงค่ะที่รูหู
อ๋อ ส่องรูหูมันเป็นยังไง ไหนดูซิใกล้ๆ มันมีไฟไหมคะ อ๋อ มันมีไฟด้วยไหมคะ อ่า โอเคค่ะ
นี่ค่ะนี่ฉีดยาค่ะ
ต่อมา อ๋อ ที่ฉีดยาค่ะ
ยาตรงนี้ ไม่เจ็บค่ะ
<laughs> อ่า โอเคค่ะ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บค่ะ
นี่ นี่ให้ดู ให้ดูมือมือไม่สะอาด
อ๋อ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ ชิ้นต่อมาค่ะ
ต่อไป หน้าผากไม่เป็นไร
อ๋อ หน้าผากไม่เป็นไร
นี่ที่จอเขา
คุณผู้ชมอ๋อ ที่เคาะเข่า คุณผู้ชมต้องใช้ความพยายามในการฟังนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ
นี่ค่ะ ดูฟันค่ะ
อ๋อ อย่างนั้น
นี่หมดเลยค่ะ
โอเค กระเป๋าคุณหมอน่ารักมากเลยค่ะ อ่ะค่ะ เตรียมคุณหมอพร้อมที่จะรับคนไข้หรือยังคะ
น้ำคนไข้แล้ว
โอเค อ่ะ คุณหมอเตรียมชุด เอ เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ ว้าว you beautiful หันมาถ่ายค่ะคุณหมอ น่ารักมากเลยค่ะ ว้าย โอเค อ่า มีคนไข้มาแล้วค่ะ หนึ่งคนค่ะคุณหมอ ตึ๊ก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  ชื่อบังเอิญค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคุณไข้ คุณหมอเชิญนั่งที่นั่งเลยนะคะ โอเคค่ะ อ่า อันนี้ชื่ออะไรคะ ขอทราบชื่อหน่อยค่ะ
บังเอิญ
อ๋อ ชื่อน้องบังเอิญเหรอคะ โอเค อ่ะ คุณหมอตรวจคุณบังเอิญเลยค่ะ โอ้โห คนไข้รอเพียบเลยค่ะนั่นนะคะ อืม โอเค เอาตรวจค่ะ บังเอิญเป็นไรคะลูก
มันก็ไม่เป็นสบายอ่ะ
อ๋อ บังเอิญไม่สบาย
ต้องฉีดยาเลย
<laughs>
ยาที่ขา
โอเคค่ะ ฉีดยาที่ขาให้คุณบังเอิญนะคะ
สบายมาก
<laughs> อ๋อ สบายมาก คุณบังเอิญสบายมาก หรือว่าใครสบายมากคะ
นางอื่น
โอเคค่ะ บังเอิญสบายมาก โอ้ เช็คหูให้คุณบังเอิญด้วย อืม
มีที่หู
มีไหมคะ
มี
อ๋อ คุณบังเอิญมีขี้หูด้วยนะคะ
เขาจะไปดูฟัน
อ่า ดูฟันค่ะ ดูฟัน
ดูลิ้น
อ่า ดูลิ้น อ่า
ไม่ใช่ลิ้นไม่ขาวเลย
ลิ้นขาวเหมือนคุณดาเหรอคะ
ใช่
เหมือนคุณหมอเหรอคะ
ใช่
โอเคค่ะ อ่ะ เคาะเข่าให้คุณบังเอิญ โอเค โอ้โห รุนแรงมาก
และต้องตรวจในในนี้
อันไหนคะ ไหนคะ ไหนคะ โอเคค่ะ ตรวจเลยค่ะ โอเค โอ้โห
มันโอนไม่สบาย
ค่ะ บังเอิญไม่สบาย ไปค่ะ จ่ายยาให้คุณบังเอิญแล้วให้คุณบังเอิญกลับบ้านได้ค่ะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอคะ
ใช่
อ่า
โอ้ยเขาไม่สบายดี
เออ โอเคโอเค
ต้องกินยาจากที่คุณหมอแล้ว
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า ค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ บัง บังเอิญกลับบ้านได้ ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาใหม่นะคะ นัดรอบต่อไป
ทำจังเลยค่ะ
อ่า ติ๊กติ๊ก โอเค ไปแล้วค่ะ ติ๊กติ๊ก อ่ะ คนไข้ถัดไปค่ะ รอเลยนะคะ
ช้า ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดานดามาตรวจเช็คค่ะคะ
อันวันนี้อันดาจะมาเล่นเป็นอะไรคะ
คุณหมอเอค่ะ
ค่ะ คุณหมอมีกระเป๋าคุณหมอด้วยนะคะ ด็อกเตอร์นะคะ ภาษาอังกฤษ เอ่อ คุณหมอเรียกว่าอะไรคะ
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ อ่ะ คุณดา sit down ลงค่ะ อ่ะค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็ อ่า คุณหมอจะเปิดคลินิกรับคนไข้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ พูดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อันดาจะมาทำอะไรคะ
มารีวิวคุณหมอค่ะ
อ๋อ มารีวิวคุณหมอเหรอคะ วันนี้คุณดาจะเป็นคุณหมอหนึ่งวันเหรอคะ
ไม่รู้น้องนา
อ๋อ คุณผู้ชมด้วยนะคะ
นี่อุนะคะ
อ๋อชื่ออุเหรอคะอ่ะมาให้คนไข้แนะนำตัวเองก่อนกับกล้องก่อนค่ะได้มาเอาคนไข้มาแนะนำตัวเองกับกล้องก่อนค่ะ
นี่ค่ะอูค่ะ
อ่ะเดินขึ้นมาใกล้ๆค่ะมองไม่เห็นค่ะ
นี่อูค่ะ
อ้าวหน้าอยู่ไหนหน้าหาย อ๋อชื่ออุเหรอคะตัวนี้ชื่ออุเหรอคะใช่ค่ะอุเป็นอะไรคะ
อูเป็นแม่
อ๋อเป็นแม่แล้วก็เป็นชักด้วยใช่ไหมคะ โอเค
ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ อ่ะคุณหมอนั่งได้นะคะคุณหมอนั่งได้นะคะอ่า เอ
คุณให้อูมาตรวจ
ค่ะ
ตรวจให้ วัดภูมิกับ
อ่าวัดอุณหภูมิก่อนเลย คะโอเคค่ะอ่ะมีเพลงขับกล่อมคนไข้ด้วย
ไม่รู้
ค่ะ
รู้ให้ช้างนั่งลงจากรู้
อ่าชักนั่งลงเลยค่ะคุณชักนั่งลงตรวจไข้ค่ะ
ไม่เป็นไรรู้
อ่าไม่เป็นไรนะคะ
มันมันไม่สบาย
อ่าไม่สบายอ่านั่งลงค่ะ คุณดาก็นั่งลงแล้วเอาเครื่องอุปกรณ์มาเลยค่ะอ้าวต่อมาเลยค่ะ ชิ้นต่อไปที่จะฉวดชักมีอะไรบ้างคะ
ฉีดยา
ฉีดยา โอเคค่ะ ฉีดยาให้คุณชักเลยค่ะ
แล้วค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะอ่ะค่ะ ต่อไปค่ะ ไปแนะนำนะคะ นี่ชื่ออะไรคะ
พอค่ะ
อ่ะไปค่ะ ไปแนะนำกับหน้ากล้องค่ะ ต่อไปเป็นตัวชื่ออะไรคะ คนนี้ชื่ออะไรคะ
พอค่ะ พอค่ะ
อ๋อ ชื่อภพนะคะ โอเคค่ะ ชื่อเป็นภพอะไรคะภพอะไรคะ
พออ้วน
<laughs> เพราะว่าภพตัวอ้วนนะคะ ตัวนี้จริงๆแล้วชื่อว่าภพรักค่ะ น้องอันดาไปเลือกมาเองค่ะ ที่มินิโซะค่ะ
อยู่มากนะคะ
ค่ะ
อุ้ยหมอตาฉีดยาให้ด้วยนะคะไม่ต้องเจ็บนะเอาไหมเอาฉีดยานะนี่ฉีดยาให้ให้พบด้วยเอาวันนี้นะ
ค่ะ
ถ้าไม่ฉีดยาไม่หายต้องฉีดยา
ต้องฉีดยาเลยเหรอคะพบเป็นเยอะเลยเหรอคะ
ใช่ให้นาเป็นให้ให้โอเป็นคุณหมอ
อ๋อ
ให้นาเป็นคนไข้
อ๋อ
ให้นานั่งตัวนี้
อ่ะอ่ะอยากจะเปลี่ยนเป็นคุณคนไข้บ้างแล้วค่ะตอนนี้อ่ะคุณดามาเลยค่ะ มานั่งเลยค่ะ ค่ะ นะคะ ไปเอาเก้าอี้มาเอง
คุณหมอตรวจให้ค่ะ
อ่าได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณหมอจะตรวจให้นะคะ
ไม่สบายค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ค่ะตรวจภูมิหน่อยค่ะ
โอเคได้เลยค่ะ มาค่ะ อ่ะ มาค่ะขยับมานั่งตรงนี้เลยค่ะ มาค่ะ อ่ะค่ะ ต่อไปหม่ามีจะมาเป็นคุณหมอตรวจคุณอันดาแล้วนะคะ อ่ะขอฟังเสียงหัวใจหน่อยนะคะ โอ้โห เสียงหัวใจคุณอันดาเป็นตุบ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 เลยนะคะค่ะ ต่อมาเราจะมาดูที่หูกันนะคะ ว่าหูน้องอันดามีอะไรหรือเปล่า โอเคค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ ว้าโอเคค่ะ หูปกตินะคะ ไหนขอดูเข่าหน่อยนะคะ อ่า ดูเข่าหน่อยนะคะ ก๊อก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 โอเคค่ะ เข่าปกติดีค่ะ
มือมือค่ะ
โอเคค่ะ
คุณหมอดูมือของคุณแม่ค่ะ
เอาขอดูมือหน่อยค่ะ เล็บ เล็บสวยงามมากไหมคะ ไหนลองก้มให้ เอาเอาไปให้กล้องดูค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องตัดเล็บค่ะ อ่ะ อ้าปากค่ะ ขอดูลิ้นหน่อยค่ะ โอ้โห โอเค โอเคค่ะ อ่ะ ขอวัดอุณหภูมิหน่อยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ เอ่อ วันนี้จะฉีดยาไหมคะ หรือว่าจะรับยาไปทาน
น้ำยาไปทานค่ะ
โอเคค่ะ นั้นเดี๋ยวให้รับยาไปทานนะคะ ฝากเอาคุณพบไปเรียกคนไข้คนถัดไปมาให้คุณหมอด้วยค่ะ
แต่ก็พบไหนค่ะ
อันนี้พบชื่อพบอะไรคะ
ครับ สบายนะ
อ่า อ่า คุณดาจะตรวจคุณพบเองไหมคะ ตัวนี้
แม่ ให้รู้ตรวจเอง
อ๋อ ให้อูตรวจให้นะคะ
ตรวจให้คุณแม่
โอเคค่ะ อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ อันแนะนำ
น้องพบ
น้องพบ น้องพบอะไรคะ
น้องพบดัก
อ๋อ น้องพบยักษ์ <laughs> อันนี้ชื่อแรกพบค่ะ ตัวนี้ได้มาตัวแรกก่อนพบรักค่ะ อ่ะ ตรวจเลยค่ะ อ่ะ ตรวจเลยค่ะ
ให้รู้ตรวจ
อ่า โอเค ฟังเสียงหัวใจของพบ
อู
อ๋อ
อูต้องใส่
อ๋อ ใส่คอด้วย โอเคค่ะ พบปกตินะคะ อัตราการเต้นของหัวใจก็โอเค ขอดูฟันของพบหน่อยค่ะ
เอ
ติ๊ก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  โอ้ ฟันของพบก็สวยงามมากค่ะ อย่ากินหินเข้าไปให้มันมากนะคะ กับทราย มา ไหนขอดูคีบหน่อยสิคะ คีบเป็นยังไงบ้าง ตุ๊กตุ๊ก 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 โอ้ แข็งแรงดีมากเลยค่ะ
ขอฉีดยาให้ พร้อมไหน
อ่าคุณคุณผู้ช่วยพยาบาลจะฉีดยาให้คุณพบเหรอคะอาฉีดเลยค่ะเอา
ต้องฉีด
เอาอูฉีดนะคะ จี๊ดจี๊ดโอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ พบหายแล้วนะคะ กลับไปพักที่บ้านค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคนไข้คนสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ชื่อว่า
ป๊าป๊า
ปั๊บปั๊บชาร์กตึ๊ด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 คุณดารักตัวนี้มากที่สุดเลยค่ะ แล้วตอนนี้คิดถึงปั๊บปั๊บสุดๆเอามาค่ะ ขอเช็คอัตราการเต้นของหัวใจหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ปกติดีค่ะ
ต้องฉีดยาให้ช้างหน่อย
อ่า อ่ะขอดูฟันหน่อยนะคะอุ้ยคอแดงเลยนะคะเนี่ยชาร์กเดี๋ยวยังไงจะต้องกินยาแก้ไอด้วยนะคะ โอเคค่ะ
ไม่ใช่เรามันมีลิ้นแดงค่ะคุณหมอ
โอ้ อ๋อ ต้องกินยาค่ะ เดี๋ยวให้ยาไปนะคะ
ค่ะ
อ่ะ ขอเช็คค่ะ
ไม่ ไม่สบายค่ะ
เช็คหางหน่อยโอ้ ไม่สบาย
ตาตาอายค่ะ
อ๋อ ไอด้วยเหรอคะ
อ้วกค่ะ
อ้วกด้วยเหรอคะ
ใช่
โอ้โห
ค่ะ
อย่างนี้เดี๋ยวคุณหมอจัดยาให้เยอะเลยนะคะ โอเคไหมคะ โอเค ตึ๊ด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 อ่า โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วคุณหมอจัดยาให้แล้ว อ่ะ เอายาใส่นี่แล้วกันนะคะ อ่ะ แล้วก็คุณดานั่งลงค่ะ เอาคนไข้ไปส่งค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาหาอุ้ยอีกรอบนึงนะคะ อ่า
ดูลูกฉันสิ
เป็นอะไรคะ ลูกเป็นอะไรคะ
ลูกไม่สบาย
ลูกไม่สบายอุ้ยลูกน่าสงสาร
ลูกจะอ้วก
ลูกจะอ้วกด้วยเอาโอเคค่ะ เดี๋ยวคุณหมอรักษาให้นะคะ ติ๊กติ๊กติ๊กเป็นยังไงบ้าง โอเค ตรวจท้องแล้วนะคะ
ชี้ ชี้
โอ้มีไข้ไหม โอเค เดี๋ยวคุณหมอให้ยากลับไปทานนะคะ น้อง
ไม่มียาแล้วค่ะ
เอาไม่มียาอ้าวแล้ว
หมดแล้วค่ะ
โอเค นั้นเดี๋ยวเข้าไปพักที่โรงพยาบาลด้วยกันเลยค่ะ ก็ไปไปนอนโรงพยาบาลด้วยกันติ๊ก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 อ่า โรงพยาบาล โอเคค่ะอุ้ยมาสาม <laughs> มาสามตัวเลย
นี่ให้ป๊าป๊า
อ่า
ให้ป๊าป๊านอนสบายแต่
อ่า
ป๊าป๊าแต่ไม่รู้
อ่า
ให้นานนอนอยู่กับสบายแต่ป๊าป๊า
อ่าฮะ
ให้อูนอนกับดา
อ่าฮะ แล้ว
อูตรวจให้ฉันอันดาเป็นคุณหมอ
ค่ะ
พี ได้ไหมแบบนี้ได้นะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แบบนี้
โอเค ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ที่โรงพยาบาลก็คือ มีชักเข้ามารักษาตัวทั้งหมด เอมารักษาทั้งหมดสามตัวแล้วค่ะตอนนี้ คุณหมออันดาก็จะทำการรักษา ตามลำดับขั้นตอน <laughs> ท่าทุบ <laughs> ซิดดาวดีๆซิดดาว
ขอดูถูกชักก่อนค่ะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ ดูมือหนูชักไปเลยนะคะ
ไม่ได้ค่ะ
อ่า อ่า อืมอืม
ไม่สบายดีค่ะ คุณหมอคะไม่สบายดีค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ คุณหมอค่ะดูฟันก่อน นอนจับอูนะ เอาเอา นอนจับปิดได้
เหนื่อยเลย ไปไหนคะอ๋อมากระเป๋า โอเค ตอนนี้คุณหมอก็จะปิดร้านแล้วนะคะอ่ะเก็บของให้เรียบร้อยค่ะ
น้ำตาปิด
แล้วเดี๋ยวขึ้นรถกลับบ้านแล้วค่อยสวัสดีคุณผู้ชม ค่ะ
เรากลับบ้านก่อน
ค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ ผู้ชม
หมอจะปิดร้านแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะมาสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นั่งตรงนี้ โอ้ เก็บเก็บ โอ้โหเก็บ อ่ะนั่งลงค่ะนั่ง
มาบ๊ายบายติดตามต่อนะคะ
นั่งลงก่อน อ่า bye bye ค่ะ
ติดตามปีหมูนะคะ
<laughs> bye bye สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ เอ่อติดตามอันดาได้ที่
ตาม ติด
ตามอันดา
ตาม ตามดา
ได้ที่ช่อง
ใช่ที่ช่อง
นี่อันดานะ
นี่อันดานะ
ติดตามกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
bye bye จุ๊บด้วย อ้ายอ้าย นะคะ อ่ะปิดร้านแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านค่ะ
อุต้องอุต้องขึ้นรถจักรใหญ่
อ่าไปค่ะเข้ากลับรถโอ้ยขับรถถอยหลังด้วย ยังไงล่ะอ่ะไปมีเข้าเกียร์มีเข้าเกียร์ ไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว